เอาล่ะครับ เราก็ได้เรียนรู้ไปแล้วนะครับว่า ฟังก์ชันต่างๆนะครับเพจเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ทีนี้นะครับเราจะมาดูองค์ประกอบอื่นๆในการทำเพจด้วยนะครับ ซึ่งองค์ประกอบแรกนะครับ คือการตั้งไข่เพจครับ ก่อนที่เราจะทำเพจนะครับ เราต้องรู้ก่อนนะครับว่า จุดประสงค์และจุดมุ่งหมายที่เราจะทำเพจเนี่ยคืออะไรนะครับ เพราะจะทำให้เรานะครับ มีแบบแผนในการทำเพจนะครับ และในอนาคตเนี่ยเรามีคนที่ติดตามเพจเราเยอะๆนะครับ เราจะเพิ่มแอดมินมาดูแลเพจของเรานะครับ จะทำให้คนที่มาดูแลเพจต่อจากเราเนี่ยรู้จุดประสงค์ของเราว่าเราทำเพจเพื่ออะไร เพื่อให้ทำคอนเทนต์นะครับ หรือว่าเนื้อหาต่างๆเนี่ยได้ตรงกันหรือว่าตรงแบบที่เราต้องการนั่นเองครับ อันแรกนะครับ จุดประสงค์นะครับก็คือ why เราต้องรู้ก่อนนะครับว่าเราจะทำเพจไปทำไมนะครับ เพราะว่าหลายๆคนนะครับที่ทำเพจนะครับ แบบไม่มีแบบแผนนะครับ ในอนาคตนะครับ ถ้าเพจเราเติบโตเนี่ย เพจเราก็จะสเปะสปะ ไม่รู้จุดมุ่งหมาย ไม่รู้ว่าเราทำเพจอย่างไรทำเพจยังไงนะครับ หรือแม้กระทั่งเราเพิ่มแอดมินมาดูแลเนี่ยแอดมินนะครับ ก็จะไม่รู้ว่าเราทำเพจไปเพื่ออะไร จุดประสงค์เราเป็นแบบไหนนะครับทำให้ผลิตเนื้อหาออกมาไม่ค่อยตรงตามที่เราต้องการนั่นเองครับ อันดับแรกนะครับ เราควรที่จะรู้ว่าจุดประสงค์เราคืออะไร ยกตัวอย่างเช่น เรานะครับขายสินค้ายูมิโกนะครับ เราก็ต้องระบุไปเลยว่า เอ้ย จะขายสินค้ายูมิโกนะครับ หรือว่าเราจะทำซูเปอร์ไมโครมิกเราก็ต้องระบุไปเลยว่า เอ้ย จะทำในส่วนของซูเปอร์ไมโครมิกนะครับ เพื่อจะได้รู้ว่าเราจะต้องทำอะไรหรือว่าเราอยากทำอะไรนั่นเองครับ ต่อมานะครับ กลุ่มเป้าหมาย พอเรารู้แล้วว่าเราจะทำเพจเพื่ออะไรนะครับ เราต้องหากลุ่มเป้าหมายต่อไปครับ ยกตัวอย่างเช่น เราจะทำซูเปอร์ไมโครมิกเพื่อให้เกษตรกรนะครับ เราก็ตั้งเป้าหมายครับว่ากลุ่มเป้าหมายของเราคือเกษตรกรนะครับ หรือถ้าใครจะลึกกว่านั้นคือเกษตรกรอายุเท่าไหร่ เช่นอายุ 20 ถึง 30 หรือว่าอายุ 50-60 นะครับ เพราะว่าในส่วนของอายุนะครับ ก็มีความจำเป็นนะครับ เพราะว่าแต่ละอายุกันนะครับ จะแนวคิดแตกต่างกันครับ เช่นวัยรุ่นนะครับ ก็อาจจะเน้นอะไรที่มันเป็นเทคโนโลยี เน้นอะไรที่มันทันสมัยนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าอายุเยอะประมาณ 50-60 เนี่ย ก็จะเน้นอะไรที่เป็นอนุรักษ์นิยมนะครับ เน้นอะไรที่แบบเรียบง่ายนะครับ หรือว่าอะไรแบบเดิมๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าเรารู้กลุ่มเป้าหมายด้วยว่าเราจะทำสินค้าเพื่อกลุ่มเป้าหมายไหนนะครับ ยิ่งดีเลยครับ เวลาเราผลิตคอนเทนต์เนี่ย เราจะได้ผลิตออกมานะครับ เพื่อตรงตามกลุ่มเป้าหมายนะครับ ต่อมาบทความเนื้อหาต่างๆนะครับ พอเราหาจุดประสงค์ได้แล้วว่าเราจะทำเพจเพื่ออะไร เราหากลุ่มเป้าหมายได้แล้วว่ากลุ่มเป้าหมายของเราเป็นใครเนี่ยสุดท้ายนะครับเราจะง่ายมากเลยครับเราจะรู้ว่าเนื้อหาที่เราควรทำเนี่ย คืออะไรนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าจุดประสงค์ของเราคือขายยูมิโกนะครับ กลุ่มเป้าหมายของเรานะครับยูมิโกนะครับช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลร่างกายนะครับเป็นสมุนไพรหรือว่าอาหารเสริมเนี่ยที่สกัดมาจากธรรมชาตินะครับเหมาะสำหรับคนมีโรคประจำตัวนะครับที่การกินยูมิโกเข้าไปเนี่ยจะทำให้เข้าไปสแกนโรคนะครับแล้วก็ซ่อมแซมเซลล์ที่สึกหรอเนาะดังนั้นนะครับกลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยก็คิดไว้นะครับว่าควรเป็นอย่างไรนะครับถ้าให้ฟุกแนะนำนะครับก็ควรคิดว่ากลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยอาจจะอายุเยอะหน่อยประมาณ50 40ขึ้นถึง60อะไรประมาณเนี้ยที่มีแนวโน้มว่าจะมีโรคประจำตัวนะครับเราก็อาจจะหากลุ่มเป้าหมายว่าเอ้ยกลุ่มเป้าหมายของเราเป็นคนที่สูงอายุนะครับมีโรคประจำตัวนะครับเราก็เขียนไป และสุดท้ายครับพอเรารู้จุดประสงค์และกลุ่มเป้าหมายแล้วเนี่ยเราจะรู้ว่าเอ้ยเราจะเสนออย่างไรเนื้อหานะครับเสนอเนื้อหาอย่างไรให้เขารับรู้นะครับ